คือ คืออะไรเนี่ย กลับมาเปิดซอง V Union Pack กันต่อนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเปิดมาใบแรกจะเป็นศาสตราจารย์ทีนี้อีกสี่ใบจะเป็นใบที่มาประกอบกันเป็นโปเกมอนหนึ่งตัว ถ้าจำไม่ผิดจะมีเกโคงะ มีมิวทู แล้วก็มีซาเชียนมั้ง ตื่นเต้นมากเลย เป็นชุดพิเศษนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ V Union ก็เคยออกมาเป็น พิกาจู V Union จะได้อะไร แวบ เตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม เปิดออกมาใบแรกคือ ศาสตราจารย์เบอร์เน็ต เลือกการ์ดที่ชอบสูงสุดสองใบจากสำรับฝ่ายเรา อะอะไรนะ เลือกการ์ดที่ชอบได้สูงสุดสองใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วสับสำรับการ์ด เพื่ออะไร เพื่ออะไร อ๋อ ก็ถ้า deck ของเรามีพวก item หรือเทรนเนอร์ที่ฟื้น การ์ดขึ้นมาจากจุดจากในหลุมได้ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ มาใช้อย่างนี้ใช่ปะอ๋อโอเคช่างมันเถอะ อ่ะทีนี้เรามาลุ้นกันแล้วว่า การ์ด V Union ที่เราได้จะเป็นใบไหนกันนะครับ มาลุ้นลุ้นจากตรงไหนก่อนดีลุ้นจากขอบ ลุ้นจากชื่อแล้วกัน ชื่อของมันคือ คือ คือ คืออะไรเนี่ยอืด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  เก็กโคงะครับ อ่าสุดยอด ใบแรก เก็กโคงะ เขียนว่า Union สิบ คือเลือกการ์ดพลังงานน้ำ สูงสุดสองใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดของเรามาติดที่โปเกมอนนี้ แต่ว่าการ์ด Union เนี่ยต้องใช้สี่ใบนะซึ่งวิธีใช้อ่ะก็คือมันจะต้องลงไปอยู่ในหลุมทั้งสี่ใบแล้วเราสามารถเรียกขึ้นมาบนสนามได้เลย ซึ่งก็จะ combo กับการ์ดตัวก็คือใช้การ์ดศาสตราจารย์เบเนตเนี้ยเลือกการ์ดในกรณีที่เรายังหาไป V Union ไม่ได้เลยก็ใช้วิธีนี้ทิ้ง V Union สองใบลงไปที่หลุม แล้วก็หวังว่ามันจะครบสี่ใบแล้วก็เสกอัน summon มันขึ้นมา ไม่น่าหรอกว่าทำไมมีการ์ดที่มีไว้เพื่อทิ้ง การ์ดที่เราชอบสูงสุดสองใบได้ด้วยเหรออ่าฮะ อันนี้ใบที่สอง ก็คือส่วนของ เอช พี นะครับสามร้อย อันนี้ความสามารถร่างนินจา โปเกมอนนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามนำการ์ดไอเทมบนมือออกมาใช้จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นั้นก็คือใช้ยกเลิกการ์ด ไอเทมของฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ระหว่างที่การ์ดตัวนี้อยู่บนสนามก็คือฝ่ายตรงข้ามยังไม่สามารถใช้การ์ดไอเทมได้เลย แล้วก็มีท่าโจมตีคือ Aqua Edge พลังใช้ Energy แค่ Energy น้ำแค่ใบเดียวก็สามารถใช้ท่าโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบได้แล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นที่สอง มาต่อกันสวยๆปุ๊บมาถึงชิ้นที่สาม ชิ้นนี้มีความสามารถคือคาถาถอนพิษ เขียนว่า โปเกมอนนี้จะไม่เป็นสถานะพิษ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นสถานะพิษกันนะนะ มีผมเล่นอยู่คนเดียวหรอมั้ง แล้วก็มีท่าโจมตีคือดาวกระจายพายุหมุน โปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวจะได้รับ damage ตัวละร้อย ไม่คำนวณ จุดอ่อนและค่าต้านทาน โอ้ก็คือใครที่ชอบใช้เอาโปเกมอนอ่อนๆมาวางบน bench เพื่อใช้ความสามารถเจออันนี้ท่าเดียวนี่กวาดหมดเลยนะครับตัวละร้อย อ่า แล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยววางตัวนี้วางสวยๆก่อน แล้วก็อันสุดท้าย คือใบนี้ ความสามารถอันที่สาม ใช้เท้าคลำทางในหนึ่งครั้งเมื่อใน turn ฝ่ายเรา สามารถขอดูมือการ์ดของฝ่ายตรงข้ามได้ มีความสามารถสามอย่างแต่ว่า ไม่ใช่เลือกใช้สิก็คือมีผลทั้งสามอย่างเลยเพราะอันแรกคือ อันแรกคือยกเลิก เอฟเฟกต์ของไอเทมอันที่สองก็คือตัว ตัวของเคคุงะเองจะไม่ติดพิษอันที่สามคือขอกระดูการ์ดบนมือของฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็มีท่าโจมตี ใส่จี้น้ำสองจี้ใสหนึ่งพันธนาการแห่งน้ำตกพลังโจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบ มีความสามารถพิเศษก็คือ ใน turn ถัดไป ฝ่ายตรงข้ามที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะหนีไม่ได้ ตีเสร็จปุ๊บก็จับเขาตรึงบนสนามต่อ โอ้ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้ว ก็จะออกมาเป็น art นี้นะครับ สวยมากๆโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นตัวที่อยากได้พอดีเลย วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บอกเลยว่ากล่อง VMAX Climax เนี่ยคุ้มมากๆเลย แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้ก็จะมีตัวโปรโมชั่น V Union ให้ด้วย มีมอนทั้งหมด สาม แบบ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย